ค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะ เอ็ม ที แปดสิบ นะคะ เป็นปั๊ม สาม นิ้วเครื่องดีเซลนะคะ ออเดอร์ของคุณณัฐวุฒินะจ๊ะ อ่ะ ออเดอร์เข้ามาใน Shopee นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ ก่อนใช้งานเดี๋ยวทางร้านลองสตาร์ทเครื่องให้นะคะ แต่ว่าหลังจากลองสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเชื้อเพลิง ทางร้านขออนุญาตถ่ายออกนะคะ ก่อนลูกค้าใช้งาน ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเครื่องก่อนใช้งานนะคะ ถ้าลืมเติมลูกสูบติดโรงงานจะไม่ได้รับประกันในจุดจุดนี้นะคะ ย้ำนะคะ อย่าลืมเติมน้ำมันเครื่องก่อนใช้งานนะคะอ่าหลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาลองสตาร์ทเครื่องนะคะ วิธีการสตาร์ทตรงนี้เป็นตัวคันเร่งเครื่องนะคะ เราล็อกอันนี้นะคะ ไว้ที่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ขั้วแบตจะอยู่แบบนี้นะคะ ลูกค้าแดงบวกดำลบนะคะ ตรงนี้เป็นกดอ่าวาล์วนะคะ เรากดวาล์วตรงนี้เราก็บิดกุญแจปล่อยวาล์วตามคลิปนะคะอ่าโอเคค่ะ ลูกค้าเครื่องสตาร์ทติดปกตินะคะ เวลาเราดับนะคะ เราดับจากตรงนี้นะคะ ลูกค้า อ่า อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะคะ แม็กกุญแจ ดึงออก อ่า ใส่ถุง อ่า กุญแจนะคะ อยู่ในถุงนี้นะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ เดี๋ยวจะส่งสินค้าให้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิง เราถ่ายออกก่อนใช้งาน อย่าลืมเติมน้ำมันเครื่องก่อนใช้งานนะคะ ขอบคุณค่ะ